สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาทำธุระที่ชุมพรนะครับ ก็เลย แวะมาที่จุดชมวิวเขามัทรีนะครับ ก็มาคุยกับลูกค้าที่นี่นะครับ ก็ ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ผมได้มีโอกาสขึ้นมา ตรงนี้เขาเรียกปากน้ำนะครับ ปากน้ำก็คือทางที่ ทางที่น้ำจาก พื้นดินจะลงไปที่ทะเลนะครับ ปากน้ำไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปากน้ำอะไรนี่ครับ เห็นไหมครับ เรือแล่นเข้าแล่นออกเลยครับ ตรงนี้เป็น ปากน้ำจากตรงนู้นจากทางผืนดินนะครับ ไล่ลงมา ออกทางนี้ครับทะเล เป็นไงครับ อันซีนมากเลยผมไม่เคยเจอสถานที่แบบนี้เลยครับ อยู่ข้างบนแล้วก็มองลงไปเห็น เอ่อ ทางน้ำออกแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มันจะมีที่ที่เพชรบุรีกับที่สมุทรสงครามนะครับ ที่เป็นทางน้ำออก จากพื้นดินแล้วออกทะเลนะครับ ตรงนี้มีทางทางแยกย่อยเข้าไปนะครับ ตรงเรือ เนี่ยตรงนี้ มีซอยเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เป็นชุมชน ของปากน้ำนะสมัยก่อนน่าจะเป็นชุมชนของชาวประมงเขานะครับ นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่อันซีนมากนะครับ ขึ้นมาช่วงเช้าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนปกติ ไม่ค่อยอยากจะไป สถานที่ที่คนเยอะๆนะ เพราะว่า ก็เป็นห่วงเรื่องโควิดอะไรพวกนี้ ช่วงเช้า แล้วก็เป็นวันไม่ใช่วันหยุดด้วย คนก็เลยน้อยนะครับ สวยมากเลยครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเขามัทรี นะครับเขามีร้านกาแฟให้ด้วยนะครับ อันนี้ด้านนี้มีร้านกาแฟ ร้านติ่มซำก็เลยนั่งนิดนึงนะครับ ก็เอาบรรยากาศที่นี่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ